สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่างหนึ่งกำลังเดินเข้าไปในงานวัดหลวงพ่อพัฒน์ครับวันนี้ค่ำคืนนี้คืนแรกนะครับ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีตั้งแต่วันที่ สิบห้า นี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ ก็มาปิด อ่า ปิดทองนะครับ แล้วก็สรงน้ำหลวงพ่อพัฒน์กันได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เชิญมาท่องเที่ยวกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
อา ภาพบรรยากาศฮัลโหล
ขายดิบขายดีนะ
เจอน้องของเรานะครับ ก็มาทักทายกันเนาะ โอ้ วันนี้กิน ขายไส้กรอกแดงด้วย น่ากินมากๆเลยครับ ลูกสาวช่างหนึ่งชอบมากๆ ไส้กรอกแดงทอดร้อนๆ อร่อย อะไรประมาณนั้น อา พาไปชมกันต่อครับ มีของกินของหวานสายหวานก็มาครับ นี่ไง สายไหม โอ้โฮ มีหลายสีสันเลยครับ เจ๋งมากๆครับคุณพ่อค้า ฝีมือขั้นเทพครับผม อา มีขนมโบราณก็มีนะ ขายดิบขายดีนะครับ ไป ไปกันต่อ ช่างหนึ่งมาค่ำคืนแรกนะครับ เอ่อ พามาดูบรรยากาศนะครับ ก็คนยังไม่หนาแน่นเท่าไร พรุ่งนี้อาจจะเยอะ เพราะว่าวันนี้ เอ่อ สงกรานต์คือ โอ้โฮ เราเจอแกงพุงปลา แกงเคยปลาก็มี แกงพุงปลาก็มี โอ้โฮ ส้มดองก็มี โอ้ หรอย ๆ ๆ เจ้านี้ มาอุดหนุนกันได้ครับ อยู่ใกล้ๆปากทางเข้าวัดหลวงพ่อพัฒน์เลยครับ เข้าไปดูข้างในกัน อ๋อ คนเริ่มหนาตาแล้วนะ ประมาณทุ่มกว่าๆครับ แม่ค้าสวยๆนั่นเลยครับ ใส่ชุดไทยเรียบร้อยเลยสวยมากครับ ขาย ขายดีนะครับ โอ้โฮ สายหวานหมี่ก็มาครับ ผัดทงผัดไทยนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่บรรยากาศในวัดสวยๆเลยครับ อา ขึ้นชิงช้าสวรรค์กันเถอะ เออ สวอย่างเราขึ้นไม่รอดแล้วแหละ กลัวความสูง โอ้โฮ เด็กๆสนุกมากเลยครับผม โอ้โฮ สีสันสดใสมากๆนะครับ ยามค่ำคืนนี้ครับ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดหลวงพ่อพัฒน์ หรือวัดพัฒนาราม สุราษฎร์ธานีครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ อา โดมถ่ายรูปมีครับเนี่ย สวยมากๆ แสงสีสันใช้ได้เลย ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย